โคตรเอาเรื่อง ย้อนรอยตำนานที่โลกต้องจำ เมื่อแฟนบอลไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตกว่า สามหมื่น ชีวิต แหกกฎโควต้าตั๋ว บุกไปย้อมสีสนามคัมป์นูของบาร์เซโลนาให้กลายเป็นสีขาวโพลน นี่คือแพชชั่นระดับบ้าคลั่งที่มีแต่แฟนบอลจากเยอรมันเท่านั้นที่ทำได้ เห็นแล้วมันคึกครับ ขนาดเจ้าบุญทุ่มยังเสียสมาธิ เจอเสียงเชียร์กดดันจนแพ้คาบ้าน นี่แหละครับ คือพลังที่เรียกว่าศรัทธา แบบเดียวกับที่พวกเรามอบให้กับทีมในไบอารีนาเสมอมา เสียงเชียร์ที่รวมเป็นหนึ่งมันเปลี่ยนเกมได้จริง ๆ ดูอย่างแฟรงก์เฟิร์ตชุดนั้นสิครับ พลังแฟนบอลหนุนหลังจนก้าวไปคว้าแชมป์ยูโรป้าได้สำเร็จ มันคือแรงบันดาลใจให้พวกเรารู้ว่า ถ้าใจเราได้ไปที่ไหนก็เหมือนเล่นในบ้าน สามหมื่น คนที่ตะโกนกึกก้องในรังของคู่แข่งระดับโลก มันคือภาพประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์ว่า Bundesliga ของเราแพชชั่นไม่แพ้ใครในโลก ปรากฏการณ์แฟนแฟรงก์เฟิร์ต สามหมื่น คน บุกยึดคัมป์นูจนเป็นสีขาว เปลี่ยนเกมกดดันบาร์ซ่าจนพ่ายคาบ้าน ก่อนก้าวไปคว้าแชมป์ยูโรป้า พิสูจน์พลังศรัทธาแฟนบอลเยอรมันที่โลกต้องยอมรับ